ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำให้ 3 ศิลปินดังอย่างอีทฟลาย ปีเตอร์คอปเดเลนดอลและแคทรียาอิงลิชได้ออกมาร่ายยาวเคลียร์หลังเจอเบี้ยวเงินคอนเสิร์ตที่ยุโรป 5 ประเทศ แถมยังถูกใส่ร้ายอีกด้วย เริ่มที่อีทฟลายได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความว่าอีทฟลายโกงเงิน 2.1 ล้าน เบี้ยวไม่ขึ้นคอนเสิร์ตที่สวิต ขออนุญาตชี้แจงงานที่ยุโรปที่ผ่านมา เพื่อปกป้องพี่น้องศิลปินทุกคนที่เดินทางไปด้วยกัน เพื่อไม่อยากให้ความเข้าใจของทุกคนที่รู้ข่าวนี้แพร่กระจายไปเรื่อยๆครับ เรื่องที่เข้าใจกันว่าผมโกงเงิน 2.1 ล้าน ผมก็เลยได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตที่จำความได้ ผมไม่เคยคดโกงใคร ในชาตินี้ผมเลยไม่สร้างกรรมเรื่องนี้แน่นอน น้องชายผมปีเตอร์คอปที่ดีลกันไว้กับโบรกเกอร์ พอไปถึงก็ไม่มีค่าตัวให้ทั้ง 5 ประเทศ น้องแคทผีเสื้อสุดสวยของเราที่มารับความลำบากมากมายกับการดีลงานที่ไม่ชัดเจนของโบรกเกอร์ ต้องนอนพักกันในรถตู้ระหว่างเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ต พี่กบแท็กซี่น้องรักของผม ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ซึ่งไม่ได้เบียดเบียนในค่าใช้จ่ายของเจ้าภาพหรือโบรกเกอร์ใดๆเลย ออกค่าตั๋ว ค่าห้องพัก อาหาร เดินทางเองทั้งหมด แถมพี่กบยังควักเงินส่วนตัวทั้งทริปอีก เพื่อช่วยกันให้งานราบรื่น และยังช่วยทำทุกอย่างให้กับพี่น้องศิลปิน น้องเจ The Sixth Sense ออกค่าตั๋วและทุกอย่างเองเพื่ออยากไปเที่ยวกับพี่ๆ และเจกับผมเป็นพี่น้องที่เคยทำงานกับผมมาเป็นเวลา 20 กว่าปี สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่อง ก่อนจะเดินทางไปยุโรป เราประเมินค่าใช้จ่ายกันว่าหากเงินไม่พอในส่วนของวง Backup Format และทีม staff ค่าใช้จ่ายในแต่ละเมืองซึ่งแพงมาก แต่คิดกันว่าไม่เป็นไร เงินค่าตัวของผมทั้งหมดในทริปนี้ 5 ประเทศ จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายให้น้องวง Format ได้เปิดหูเปิดตาในทริปนี้ และลงกองกลางทุกค่าใช้จ่าย ในงบค่าตัวที่ผมได้รับทั้งหมด 5 โชว์ การไปครั้งนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่เป็นปัญหามาก แต่อยากชี้แจงคร่าวๆแค่นี้พอ เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่ครับ อ๋อ มีคนรู้ข่าวเรื่องผมไม่ยอมขึ้นเวทีที่สวิต อยากชี้แจงว่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะผมยังไม่ได้รับค่าตัวทั้งหมดของผมทั้ง 5 โชว์ โดยโบรกเกอร์บอกว่า 3 ประเทศหลัง สวิต เบลเยียม เยอรมัน ยังจ่ายเงินไม่ครบ ผู้จัดการเลยไปคุยกับเจ้าภาพที่สวิต เจ้าภาพก็ช็อก เพราะเขาบอกว่าเขาได้โอนเงินมาหมดแล้ว ให้โบรกเกอร์ ซึ่งก็เป็นทีมงาน sound ในวง Format นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือพวกเรามากมายจริงๆครับ โดยเฉพาะคุณนาเดีย คุณไซมอน และน้ององุ่นที่ต้องเสียเวลามากมายพาพวกเราไปพบแฟนเพลงและเจ้าภาพจนครบ 5 ประเทศครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงและขอบคุณเจ้าภาพทั้ง 5 ประเทศอีกครั้งครับ พวกเราประทับใจและสนุกมากที่ได้เจอทุกคนครับ ด้านปีเตอร์ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความชี้แจงด้วยเช่นกันว่า ขอเคลียร์สำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปที่เพิ่งผ่านมา ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงและผู้จัดทุกประเทศ นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมัน ในส่วนของคอนเสิร์ตบอกเลยว่าสนุกมากๆ และผมมีความสุขที่มีโอกาสได้ออกไปเจอทุกคนครับ แต่ในส่วนของการบริหารจัดการเบื้องหลังของโบรกเกอร์ บอกเลยว่าเละมาก ทีแรกผมว่าจะปล่อยผ่าน แต่มารู้ว่ามีการใส่ร้าย ด่าลับหลัง โยนความผิดให้ทั้งผมและศิลปินคนอื่นในทีม เพราะฉะนั้นขอเคลียร์ตรงนี้เลยว่าที่ทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมด 5 ประเทศ ผมไม่ได้รับค่าตัวเลย ทั้งที่ตกลงทุกอย่างไว้ล่วงหน้า ตามหลักการปกติแล้วต้องได้รับค่าตัวครบก่อนเดินทาง แต่นี่เห็นว่าเป็นน้องก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไว้ใจกันอยู่แล้ว แต่มาแจ้งผมตอนไปถึงนอร์เวย์ว่าไม่มีค่าตัว และผมควรจะทำยังไง จริงๆแล้วผมมีสิทธิ์จะเดินทางกลับทันทีโดยที่ผมไม่ผิดเลยนะ แต่มีการโปรโมทโปสเตอร์คอนเสิร์ตไปแล้ว แฟนเพลงรอเจอและซื้อบัตรแล้ว ผู้จัดก็ลงทุนไปเยอะแล้ว ด้วยความเห็นใจและด้วยสปิริตนักร้องก็ต้องเดินหน้าต่อ และผมก็ทำงานเต็มที่นอกจากนี้ยังต้องช่วยออกค่าใช้จ่ายให้กับทีมอีกต่างหาก ตั๋วเครื่องบินที่คุณต้องรับผิดชอบผมก็ซื้อเอง นอกจากนี้ยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทางอีกมากมายซึ่งคุณรู้ดี เวลาคุณไปพูดสื่อสารกับคนอื่น รบกวนพูดความจริงด้วยอย่ามัวแต่โกหก เอาตัวรอดด้วยการโทษศิลปิน ผมคงไม่ปล่อยให้ตัวเองและเพื่อนๆศิลปินเสียชื่อเสียงด้วยคำโกหกของคุณ พวกเราทุ่มเทให้คุณเต็มที่แล้ว ก็รบกวนให้เกียรติกันหน่อยครับ ขอบคุณพี่เอที่ช่วยทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกเรื่องให้พวกเราด้วยครับ อะไรก็ได้ได้อะไร ด้านแคทรียา อิงลิชก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยเช่นกัน ด้วยการโพสต์ภาพพร้อมข้อความยาวเหยียดว่า สวัสดีและขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงทั้ง 5 ประเทศ คอนเสิร์ตอีท แคทเตอร์ที่ยุโรปนะคะ แคทเตอร์และพี่อีทดีใจที่ได้พบ FC ทุกประเทศเลยค่ะ วันนี้แคทขออนุญาตมาชี้แจงข่าวที่พวกเราโดนใส่ร้ายว่าเรา3พี่น้องโกงเงินโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ต่างหากที่ได้ปลอมแปลงเอกสารและส่งต่อในยุโรป รวมถึงในไทย และใส่ร้ายว่าพวกเราไม่ยอมขึ้นคอนเสิร์ตใน 3 ประเทศหลัง จริงๆแล้วถ้าได้รับค่าตัวยังไม่ครบ ก็เป็นที่รู้กันว่าศิลปินจะไม่ขึ้นเวทีนะคะ และยังจะกล่าวหาว่ากินหรูอยู่สบายล้างผลาญลูกค้าและโบรกเกอร์ จนมีหนี้สินมากมาย แคทอยากบอกว่าไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเราพบอุปสรรคมากมายจนจะถอดใจ แต่เราก็มาสรุปกันว่าต้องไปให้ถึงปลายทางแม้จะรู้ว่าได้เงินไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้ และเราต้องออกค่าใช้จ่ายกันเองทุกอย่างในการเดินทางไปสวิต เบลเยียม เยอรมัน ทางโบรกเกอร์ไม่ได้รับผิดชอบอะไรให้พวกเราตั้งแต่วันแรกที่ไปจนถึงกลับไทย แต่ถึงแม้เราจะเจอกับปัญหาเยอะ แคทบอกเลยว่าดีใจมากที่ได้เจอกับแฟนคลับทุกคน และขอบคุณเจ้าภาพทุกคนอีกทีค่ะ เรียกว่าออกมาชี้แจงพร้อมกันทั้ง 3 ศิลปินเลยทีเดียวค่ะ แฟนๆที่ได้เห็นข้อความจากทั้ง 3 คน ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันมากมาย สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่า อีท ปีเตอร์ และแคท จะจัดการเรื่องดังกล่าวอย่างไร หากมีอะไรเพิ่มเติม แอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ